โอเค ครับ อ่ะอันนี้คือซอสเสร็จแล้วเราจะเริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่เนี่ย อ่ะเริ่มมาอย่างที่บอกนะครับแต่ละสีเนี่ยจะ แทนกลุ่มหนึ่งกลุ่ม แทนกลุ่มหนึ่งกลุ่มเนื่องจากตอนนี้เริ่มมามันยังไม่มีการซอสใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับยังไม่มีการซอสใดๆทั้งสิ้นทุกตัวเลขจะนับเป็นกลุ่มแยกหมดเลย ก็คิดซะว่าจัดกลุ่มหนึ่งกลุ่มมีหนึ่งตัวหนึ่งกลุ่มมีหนึ่งตัวเสมอ แล้ว ในหนึ่งกลุ่มมีหนึ่งตัวเราอยากจะซอสแต่ละกลุ่มให้มันเรียงกันก่อนแต่พอดีว่ากลุ่มมันมีตัวเดียวก็เลยไม่ต้องซอสถูกไหมครับกลุ่มมันมีตัวเดียวเลยไม่ต้องซอส มันก็เลยเริ่มมาที่เอา3กับ4 4ก็คือกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2เนี่ยมาเทียบกัน นะครับโดยที่ ดูว่าไอตัว3กับ4 4ไหนน้อยกว่า ก็เอากลุ่ม1กับกลุ่ม2มาเทียบกันซึ่งพอรู้แล้วว่า3น้อยกว่าก็ชัก3ออกมาแล้วก็เอา4 4มาเทียบกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีแดงครับสีแดงก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ แสดงว่าตอนนี้กลุ่มที่1กับกลุ่มที่2ซึ่งมีสมาชิกแค่ตัวเดียวเนี่ยถูกเมิร์จรวมกัน เป็น กลุ่ม1เฉยๆแล้วกลุ่ม2หายไป กลุ่ม2ไม่มีในโลกแล้วนะครับเหลือแค่กลุ่ม1อย่างเดียว แล้วถัดมาครับก็คือมันจะไม่ได้เอาไอ้ตัว3กับ4 4เนี้ยมาใช้ต่อทันทีเพราะว่ามันจะพยายามแบ่งซ้ายขวาให้เท่ากัน มันก็เลยมาเริ่มที่3 8กับ5ครับซึ่งเป็นกลุ่ม3กับกลุ่ม4เป็นกลุ่ม3กับกลุ่ม4นะครับ ทีนี้กลุ่ม3กับกลุ่ม4เนี่ยก็มีสมาชิกตัวเดียวเหมือนกันก็เลยดึงออกมาเลยนะครับก็เลยดึงออกมาเลยเป็น3กับ3 8อันไหนน้อยกว่าก็ใส่ไป แล้วก็กลุ่ม3กับกลุ่ม4ก็จะเหมือนกันครับ เปิดกันก็เหลือกลุ่ม3อย่างเดียวกลุ่ม4ไม่มีแล้วนะครับ <coughs> ทำให้มีตอนนี้มีแคนดิเดต ก็คือกลุ่ม2ไม่มีแล้วกลุ่ม4ไม่มีแล้ว แคนดิเดตที่จะเอามาเปรียบเทียบกันก็เลยเป็นกลุ่ม1กับกลุ่ม3ถูกไหมกลุ่ม1กับกลุ่ม3เป็นแคนดิเดตมาเปรียบเทียบกัน ตอนนี้กลุ่ม1กับกลุ่ม3ก็เลยทำให้ เอามารวมกันอีกครับก็เปรียบเทียบกันครับว่า3กับ5เนี่ย ตัวแทนคิดซะว่า <coughs> กลุ่ม3มีนักเรียนเลขที่3กับเลขที่44แล้วกันไอ้กลุ่ม1มีเลขที่3กับเลขที่44แล้วก็ <coughs> กลุ่ม3เนี่ยมีเลขที่5กับเลขที่38เราต้องการจะเรียงข้อมูลระหว่างกลุ่ม1กับกลุ่ม3นะครับ โดยที่เราก็เอาไอ้คนที่เลขที่แรกสุดของแต่ละกลุ่มมายืนเทียบกันก่อน2คูณ2คนนะครับเอาเลขที่แรกสุดของแต่ละกลุ่มมายืนเทียบกันซึ่งก็คือ3กับ3กับ5ครับ พอยืนเทียบกันเราก็รู้แล้วว่า3เลขที่มาก่อนนะครับเราก็เลยดึง3มาก่อน แล้วก็ไอ้กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ส่งแคนดิเดตตัวใหม่มาแทนครับซึ่งก็คือ44แต่ว่าไอ้กลุ่ม3เนี่ยเป็นแคนดิเดตตัวเดิมคือ5เพราะว่ายังไม่ถูกเลือกนะครับยังไม่ถูกเลือก <coughs> ก็เลยเกิดการเปรียบเทียบระหว่าง5กับ44ครับซึ่งโอเคตอนนี้5น้อยกว่าก็เลย5ก็เลยถูกรับเลือกให้มันมาเข้า กลุ่มใหม่นะครับ ก็เลยดึงมาแล้วก็เหลือ44กับ38นะครับ อะไรประมาณนี้ โอเคแล้วก็ชักกลับไปแล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็อันนี้ก็ใส่กลับที่เดิมครับชักเสร็จก็ใส่กลับที่เดิมนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4ถูก merge รวมกันแล้วถูกไหมครับเป็นกลุ่มเดียวกันแล้ว2 3 4จะไม่มีเหลือได้1อันเดียวแล้วก็ เหลือ5กับ6ครับ5กับ6ยังไม่ถูก merge ไอ้นี้ก็มีทั้ง4คนอันนี้ สมาชิกกลุ่มมี4คนอันนี้สมาชิกกลุ่มยังมีแค่1คนเราก็เลยทำไอ้สมาชิกกลุ่ม1คนก่อนนะครับ ก็ merge ระหว่างไอ้2ตัวเนี้ย2กลุ่มเนี้ยไปเปรียบเทียบกัน ก็ได้15ก่อนแล้ว4 7แล้วก็เปรียบเทียบกลุ่มถัดไปเป็น5 6แล้วก็อันนี้เป็น7 8ก็5 6 7 8ก็มาเทียบกันนะครับ ก็มา merge กัน5 6 7 8ก็ส่งแคนดิเดตมาเทียบกัน แล้วก็ใส่ไป แล้วก็กลายเป็น2กลุ่มอีกครับ ก็เป็นตอนนี้จะเป็นอันนี้กลุ่ม1ใช่ไหมอันนี้กลุ่ม5กลุ่ม6กลุ่ม7 5 6 7 8เนี่ยถูกรวมกันเหลือ5อย่างเดียวแล้ว5 6 7 8ถูกรวมกันเหลือ5อย่างเดียว1 2 3 4ก็ถูกรวมกันเหลือ1อย่างเดียวแล้วก็กลายเป็นเราจะพยายามรวม1กับ5เพื่อให้กลุ่มมันใหญ่ขึ้นเพื่อให้กลุ่มมันใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็เลยเอา3มาเปรียบเทียบ15นะครับ อะไรประมาณนี้ ใช้นี้ดีกว่า ย้อนมานิดหนึ่ง โอเค ตอนนี้ คือการเปรียบเทียบว่าจะเอาตัวไหนมาเรียงว่าใครจะอยู่หน้าอยู่หลังเนี่ย มาถึงเราจะเอา3กับ15มาก่อนใช่ไหม3กับ15มา แล้วปรากฏว่า3มันน้อยกว่าใช่ไหม แล้วก็กา3ทิ้งแล้วก็3มัน มาอยู่ใน array ข้างล่างนะครับ แล้วทีนี้ ไอสมาชิกกลุ่มหนึ่งอ่ะไม่มีคนแล้วมันก็เลยส่ง5มาแทนถูกไหม ก็เลยส่ง5มาแทน ส่ง5มาแทน5เทียบกับ15 5ก็ยังน้อยกว่าก็เอา5ชักออกมาครับเอา5ชักออกมา แล้วก็สมาชิกกลุ่มหนึ่งส่งมาแทนส่งตัวใหม่มาแทนอีกก็เรียงจากซ้ายไปขวาก็ส่ง38มาครับ ซึ่งจะเห็นว่าเนี่ย คือการเปรียบเทียบเนี่ยมันจะมีคู่เทียบ2คนเสมอถูกไหมซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มมาเปรียบเทียบกันซึ่งโอเคตอนนี้38มันเยอะกว่า15แล้ว ก็เลยไอ้ตัวนี้ก็เลยชักลงมานะครับ ชักลงมาแล้วก็เบอร์ถัดไปถัดจาก15คือ26ใช่ไหม26นี่ก็เป็น26นะครับ ก็เอา26กับ38มาเทียบกัน <coughs> แล้วก็26เนี่ยเป็นตัวแทนกลุ่ม2ก็น้อยกว่า38ครับก็เลย ย้าย26ลงมา ชัก36มาครับ ชัก36มา ชัก36มาเสร็จปุ๊บ36น้อยกว่า38ครับก็เลยย้าย36มา แล้วก็เอา47ลงมาซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่ม2เหมือนเดิมครับ38กับ47 38น้อยกว่าครับก็เลยเอา38ลงมาแล้ว เอา38แล้วก็ ไอ้38ตรงนี้ก็ชัก44ลงมาเพราะว่าเป็นตัวแทนกลุ่มคนสุดท้าย ของจากกลุ่มหนึ่ง แล้ว44กับ47ก็โอเคดูแล44น้อยกว่า แล้ว47ก็เหลือคนเดียวก็เลยไล่ไป นะครับ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็ ดูแอนิเมชันอีกรอบหนึ่ง นี้ผมพยายามจะย่อย step ให้มันชัดขึ้นนะครับว่ามันคือการส่งตัวแทนกลุ่ม2กลุ่มอ่ะส่งตัวแทนมาคนละกลุ่มมารวมกัน เพื่อเช็คว่าไอ้2คนนี้อันไหนน้อยกว่าเราเช็คเสร็จปุ๊บก็ชักเข้ามาพอชักเสร็จปุ๊บอันนี้ซอสเสร็จแล้ว เราก็โยนกลับที่เดิมโยนกลับที่เดิมนะครับ จะโยนกลับที่เดิมนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่พออันนี้ได้กลุ่ม1ถึง8เนี่ยรวมกันเป็นเหลือกลุ่ม1กลุ่มเดียวก็เลยเริ่มมาที่กลุ่ม9กลุ่ม10กับ11 12ก็เริ่มใหม่ทำเหมือนเดิมแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทำจนเสร็จ นี่ก็ชักไปอันนี้ก็รวมกลุ่มกันเรียบร้อยแล้ว4กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็เหลือ3กลุ่มสุดท้ายก็เรียงไปนะครับ เป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินก็จะเทียบกัน โอเคน่าจะเคลียร์แล้วนะครับ พอใหญ่สุดก็มันก็จะเอากลุ่มใหญ่ซ้ายกับกลุ่มใหญ่ขวามาเปรียบเทียบกันนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือทำเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมพยายามจะอธิบายรูปนี้ก่อนเพราะว่ามันดูชัดดีมีแค่สองกลุ่มนะครับ โอเคก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับได้ list ที่ซอสแล้วนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้ จบ merge sort มีใคร ยังมีใครต้องการอีกรอบไหม โอเคแล้วนะครับ อ่ะ ก่อนจะขึ้นเรื่องถัดไปผม <coughs> พูด keyword นิดหนึ่ง merge sort นะครับคือ มันจะเป็นวิธีการที่เรียกว่า วิธีการคิดแบบ divide and conquer นะครับมันเป็นศัพท์ทาง programming นะครับ divide and conquer ก็คือ ผมเข้าใจว่าเป็นศัพท์ ไม่รู้เข้าใจถูกป่ะนะเป็นศัพท์ที่แบบสืบทอดมายุคโบราณนะประมาณว่า แบ่งทัพออกเป็นสองทัพแล้วก็ยึดครองจากสองฝั่งอะไรประมาณนี้แบ่งส่วนแล้วก็ยึดแบ่งส่วนแล้วยึด มันเป็นศัพท์มาประมาณนี้ ไอ้ merge sort เมื่อกี้ก็คือแบ่งเป็นสองอันเหมือนกันแล้วก็ทำทีละส่วนใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นคือแบ่งเป็นสองส่วนจะไม่ได้ทำพร้อมกันเลยคือเทียบกับไอ้ซอสสามตัวก่อนหน้านี้คือมันจะทำแบบในภาพใหญ่ใช่ไหม ทำในภาพใหญ่ก่อนแต่ไอ้ merge sort เนี่ยมันจะทำที่ภาพเล็กก่อน ไปทำที่ภาพเล็กก่อนนะครับ แล้วก็ <coughs> ไอ้ภาพเล็กเนี้ยก็ทำไปเรื่อยจนเสร็จนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆมันคือการเนื่องจากมันมีแบ่งสองชุดใช่ไหม มันมีการแบ่งสองชุด merge sort ก็เลยออกมาคล้ายๆ Fibonacci ครับก็คือ ก่อนจะรู้ว่า คือภาพสุดท้ายที่เราเห็นใน merge sort นะครับ